ฝนตกมาใส่ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง น้ำนี่ มาเจาะหน่อยๆ นี่นะครับ นี่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พ่อใหญ่หลอดพามาเลาะเบิ่งนาแห้งนาแล้งพี่น้อง ตะหว่านเข้าลงพี่น้อง บ่ทันมีน้ำขังจักเม็ดอยู่ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ข้าวเหลืองแง่ๆ อยู่ครับนี่ มีดินไคแต่บ่มีหญ้าปานใดครับ ครับ น้ำบ่มีจักเม็ดพี่น้อง ครับ พุ้น พ่อใหญ่หลอดจูดคันแทพี่น้อง แล้งหลายพุ้น นะครับ ที่พี่น้อง พุ้นครับ จักหญ้าจักต้นบักถั่วพูพี่น้อง เหลืองขนาดพี่น้อง ครับ ไคแต่เป็นนาดินทรายพี่น้อง ข้าวเลยบ่ตายปานใดครับ ผู้กำลังเป็นดอกพี่น้อง ต้นเก่าได้ 3 ปีแล้วครับนี่ จะมาเสียหญ้าให้เราอยู่ด้วยต้นแล้วครับ พี่น้อง เป็นนาดินท่ามละตายไปแล้วครับนี่ อันนี้ไคถ้าเป็นนาดินทราย ฝนตกรินมาส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้โดนอยู่ครับ ฝนตกมาใส่ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง น้ำนี่ มาเจาะหน่อยๆ นี่ครับ นี่ ล้างมือก็บ่ได้ย้อนพี่น้อง แล้งหลายครับนี่ นะครับ พี่น้อง นาแห้งนาแล้งพี่น้อง น้ำบ่มีจักเม็ดครับนี่ เหลืองว่ามันเข้าพอเกี่ยวแล้วนี่ นะครับ แล้งหลายพี่น้อง ครับนี่ พาพี่น้องเลาะเบิ่งแล้งครับพี่น้อง น้ำบ่มีจักเม็ดครับ เหลือง ข้าวเหลือง ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ครับ บ่มีน้ำ ถ้าเลาะเบิ่งคลิปสั้นๆ พี่น้อง ลงแต่คลิปเรียวครับ ลงแต่คลิปช็อตพี่น้อง บ่ค่อยได้ลงคลิปวิดีโอยาวครับ เอาไปเบิ่งคลิปสั้นๆ ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากติดตามครับผม เพื่อนหมู่ฝูงทุกคนครับผม ฝากขอบคุณติดตามที่รับชมครับผม ถ้ามาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาแห้งๆ นี่สิดอกพี่น้อง ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ